สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มาถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับใบมีดตัดหญ้ารุ่นพิเศษนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นกว่า 1,000 ชิ้นนะคะ รุ่นนี้นะคะ พิเศษกว่าใบมีดอื่นๆ ตรงที่ว่าเป็นชนิด 2 in 1 นะคะ เป็นฟันเลื่อยรถยนต์ สามารถตัดหญ้าได้นะคะ แล้วก็สามารถเลื่อยกิ่งไม้ขนาดเท่าขาใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ฝุ่นไม่คลุ้งกระจายนะคะ และก็หญ้าและก็หินไม่กระเด็นเข้าตัวนะคะ ประหยัดต้นทุนได้เยอะค่ะ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อใบเลื่อยเพิ่มนะคะ ใบมีดคมกริบค่ะ รูปทรงสวยงามนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือไม่ขึ้นสนิม แล้วก็ราคาเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ใช้งานได้ยาวนานกว่ารุ่นอื่นแน่นอนค่ะ
ครับผมอย่างที่บอกครับตัวนี้คือใช้งานดีแข็งแรงทนทานนะครับผมเป็นฟันเลื่อยยนต์นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทุกรุ่น ใช้งานได้ทุกรุ่นของเครื่องตัดหญ้านะครับ ทุกยี่ห้อด้วยนะครับ ตัวนี้คมทนทานแข็งแรงครับโอเคครับผมอย่างที่พูดนะครับ ตัวนี้คือเป็นใบเลื่อยตัดหญ้านะครับ เป็นฟันรถยนต์นะครับ20 ฟันนะครับผมทนทานแข็งแรงนะครับสนิมไม่กินนะครับผมตัวนี้ใบเลื่อยอย่างดีนะครับเกรด A นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ทนทานแข็งแรงตัดกิ่งไม้ตัดหญ้าได้สบายครับ ตัวนี้นะผมเข้าถึงง่ายนะครับ ราคาพิเศษนะครับ เพียง 490 บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ ตัวนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ มีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงครับใครสนใจสามารถทักแชทได้เลยนะครับ หรือพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ครับผมกราบสวัสดีครับ ใบเลื่อยตัดหญ้าที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ